มื้อนี้สับสับสับฝาเนาะวัยรุ่นเนาะ กล้าแล้วอยู่บ่ฮะ
แล้ว
ฝาข้างนอกอีกนะ แล้วเนาะโอ้ นี่ครับ วัยรุ่นนะครับชาวบ้าน
ทำ
เพิ่นลงมา
ทำหมดแล้วบอกให้เอาเมื่อ
เมื่อคืนเมื่อวานนี่ได้จวดนำเขาอยู่บ่
ตรวจนี้
กระจวดอยู่แม่นบ่
ดีนะบักอันเดียบเสื้อดำ
กับเสื้อดำ อืม นี่ครับมีสองแผงด้านหลังนี่แล้วก็ อีก มื้อนี้มาให้แล้วเนาะแม่นบ่ นี่นะครับ แผงยาวนี่นะครับ ก็สวัสดีครับเช้านี้ก็พบกับ
อย่า
ช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ
อย่าไปถามมาแล้วมาแล้วได้ช่างเดียวเอ้ย
อะไรครับ
มันบ่ดีได้
ฮะ
อย่าไปว่าคำว่าแล้วแล้วได้
แม่นบ่
ต้องให้คำว่าเสร็จอย่างครับ
แล้วแล้ววะ
เออคำว่าแล้วนี่ก็มันเต้วได้ล่ะ
เออ
มัน มันยังเขายังคือเฮ็ดตรงนี้ได้ เอาเท่านึงเลยมาเฮ็ดอาคารโรงเรียนสถาคมประชาคมนะ
อืม
เพิ่นว่าวันนี้เอาให้แล้วให้แล้วให้แล้ว โอ้ยอย่าไปว่าจากท่าน เพิ่นก็ขึ้นไปตอกอย่างอย่างโอ้ย ไปคุมไม้รถก็หงายท้วนเลยแล้วก็แล้วอีดีได้บ่ได้มาเฮ็ดเลยล่ะ
ครับ อืม นี่ครับส่วนหนึ่งอาคาร
จักเฮ็ดอย่างไร
โรงอาหารนะครับ มื่อนี้มาดูทางนี้ครับ อันนี้สร้างประปา สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำชื่อท่านไหน
นี่ครับ
รอดเข้าปักระเบิด
สุดยอดหลีน้ำครับ อ่า เพิ่นเมา โอ้ยมาแล้วเนาะพี่แต่เพิ่นเมาเนาะ กระสมเพิ่นเว้าอยู่ดอกเนาะ แล้วยังเฮ็ด นี่ครับเป็น ต่อต่อไม้บ่หรือใดๆมันเป็นหยังมันมันรั่ว
มันมันชำรุดครับมันแตกมันบุกมันหักแล้ว
อ๋อ
เออต่อมา
ครับ ท่านผู้ช่วยก็ ซ่อมประปานะครับแล้วก็ต่อ ต่อแยกออกมาไว้ใช้งาน ใส่วาล์วปิดเปิดเพื่อใช้งาน ในโรงครัวนี่ครับ เดี๋ยวจะพาไป ดู เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำครับเพื่อเฮ็ดหยัง
ตั้งแต่นี้ไง
นี่ช่างช่างนี่เฮ็ดหยังครับช่างนี่นะ
เสื่อม
เสื่อมเสื่อมหยังนี่ครับนี่ เอาไปเฮ็ดหยังอันนี้เสื่อมนี่ครับ
ตีคาน
เอาไปโครงคานเนาะ ครับถามแค่นี้แหละครับ นี่ครับ
ลูกตาวะ ข้านทึ่งหลังเห็น
นี่คือห้องน้ำนะครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังครับช่างเบิ้มสวัสดีครับช่างเบิ้ม
ครับ เทคานเทคาน ที่คานครับ
ขุดขุดหลุมเทคานเนาะครับ คานลอยขึ้นบ่หรือเอาเอาต่ำลง
ว่าต่ำลงครับ
เอาต่ำลงเนาะ
เราหลังคานครับเพียงนี้
อ๋อหลังคาเพียงนั้นเนาะ
ครับ
ใครอยู่ดินเท่าไหร่เนาะ
ครับตันมาใช่เอายังบอกอึดปุก
อืม โอ้ยสุเว้าเถอะมันสิเจือนแต่ดินมันแน่นอยู่เลยเนาะ
เหรอ แน่นเลยดิน
อืม คานแล้วก็เทพื้นแล้วยังแล้วก็ แล้วแหละเนาะซ้ำแล้วแล้วก็
ยัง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 
ก็สุบ่ยากเนาะก็ สร้างหลายเด็กน้อยเขาเก่งอยู่
น้อยขับเก่ง
บ่พ้นตาผมดอกผมเบิ่งคนน่ะ เป็นเป็นอีกน้อยซุมนี้ นะครับ นี่สร้างเพิ่นกำลังขุดขุดเป็นร่อง ให้ได้ระดับแล้วก็วางอันโครงเหล็ก สร้างใหญ่ใส่เสื้อดำกำลังเชื่อมอยู่ครับ
หนาเนาะ
เอาถือให้ล่ะ อย่าไปให้สร้างใหญ่เลยแม่เฮ้ยโอ้ย อายเขาแล้วนี่นี่
เฮ็ดเลยเฮ็ดบ่เบิ่งเลย
อะเด
สังไง ผมต้องออกบัดนี้
เบิ่งข้างในครับ ข้างในก็
กำลังทำความสะอาดอยู่ครับ
ท่านผู้ใหญ่ก็ทำความสะอาดมันนั่น ฉาบอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาดเก็บของออกไปเนาะครับท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยนะครับโอ้สุดยอดเลย
โอ้ยนั่นนี่เนาะ ลงทางเน่าเลย
ก็ รายละเอียดก็สำหรับมื้อนี้ตอนเช้าก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนแลงๆสิ มาถ่ายให้เบิ่งอีกว่า มีหยัง ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเสร็จ มีหยังที่ สำหรับมื้อนี้มีหยังที่เฮ็ดแล้วแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่างเดี่ยวนะครับเด้อ สวัสดีครับ